สวัสดีครับ กศน.ตำบลเขานิเวศครับ วันนี้จะมาสอนคณิตศาสตร์บทที่หนึ่งในหัวข้อจำนวนนับนะครับ จำนวนนับคือจำนวนที่เรานับได้นะครับ สมมุติว่าถ้าเรามีดินสออยู่หนึ่งโหล หนึ่งโหลก็คือสิบสองแท่ง เราก็จะสามารถนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใช่ไหมครับ ซึ่งในประเทศไทยเลขที่เราใช้กันก็จะเป็นตัวเลขไทย แต่ส่วนใหญ่เราจะนิยมใช้เลขอาหรับิก ปัจจุบันเรียกเลขฮินดูอาหรับิกนะครับ ที่เรียกแบบนั้นเพราะมีหลักฐานที่เชื่อได้ว่าคนฮินดู และคนอาหรับมีส่วนในการคิดค้นเลขนี้ ถ้าสังเกตคำว่าอาหรับภาษาอังกฤษจะเป็นตัว A R A B ใช่ไหมครับ และอาหรับิกนะครับก็เติม ไอ ซี ไป เห็นไหมครับว่ามีรากศัพท์มาจากอาหรับ ซึ่งเราจะมาต่อที่เรื่องเลขฐานกันเลยนะครับ เลขฐานถ้าเป็นเลขฐานสิบหมายความว่ามีตัวเลขศูนย์ถึงเก้าอ่ะเลขฐานสิบลองดูนะครับฐานสิบวันนี้จะสอนแค่ฐานสิบก่อนนะครับ ฐานสิบเห็นไหมครับอ่าก็จะมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ถ้าเรานับจะมีเลขอยู่ทั้งหมดสิบตัวคือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้สิบตัวถูกไหมครับ
ค่ะ
อ่าทีนี้เลขฐานสิบเนี่ยจะมีค่าประจำหลักของแต่ละหลัก อย่างเช่นหลักหน่วย เราจะมาสมมุติเลข หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบจุดสองห้า อันนี้จะไม่อ่านว่าจุดยี่สิบห้าครับจะอ่านจะอ่านว่าจุดสองห้าอ่าแล้วทีนี้มาแยกค่าประจำหลักของเลขนี้ เลขหนึ่งอยู่ในหลัก หลักอะไรครับอ่าหลักแสน ค่าประจำหลักก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งแสนโอเคถูกต้อง แต่ถ้าเขาถามค่าของเลขหนึ่งก็ยังเป็นหนึ่งแสนอยู่ดี เพราะว่าเอาหนึ่งแสนคูณกับหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าต่อไปสองอยู่ในหลัก หลักอะไรครับ
หมื่น
อ่าหลักหมื่น ค่าประจำหลักเท่าไหร่ครับ ต้องเป็น
สองหมื่น
หนึ่งหมื่นอ่ามันเป็นค่าของ
อ๋อ
หลักนี้แต่ถ้าค่าของเลขสองเลขสองมีค่าเท่าไหร่ก็คือสองหมื่น เพราะว่าสองคูณหมื่น ต่อไปเลขห้าอยู่ในหลัก พันอ่ะ เลขห้าอยู่ในหลัก พัน ค่าประจำหลักก็คือ หนึ่งพัน แต่ถ้าเขาถามค่าของเลขห้าก็จะเป็น ห้าคูณ หนึ่งพัน ก็จะได้ห้าพันอ่า เจ็ด อยู่ในหลัก ร้อย ค่าประจำหลักก็คือ หนึ่งร้อยแต่ถ้าค่าของเลขเจ็ดก็คือ เจ็ดร้อย สอง อยู่ในหลัก สิบ ค่าประจำหลักคือ สิบ แต่ถ้าค่าของเลขสองก็คือ ยี่สิบ ศูนย์อยู่ในหลัก หน่วย ค่าประจำหลักคือ หนึ่ง แต่ถ้าค่าของเลขศูนย์คือศูนย์คูณหนึ่งได้ศูนย์ ต่อไป จุดสองอ่ะ สองตัวนี้อยู่ในหลัก เขาอ่านยังไงอะดูหลักหน่วยเป็นหลักครับ หน่วยแล้วก็สิบใช่ไหมก็ต้องเป็นส่วนสิบอ่ะ สองอยู่ในหลักส่วนสิบเขาเรียกส่วนสิบ ส่วนสิบก็มีค่าเป็น หนึ่งส่วน สิบ แต่ถ้าค่าของเลขสองก็คือสองส่วนสิบซึ่งถ้าเขียนเป็นทศนิยมมาสองส่วนสิบก็จะได้ หนึ่งตำแหน่งก็คือ ศูนย์จุดสอง ทีนี้ห้าตัวนี้ อยู่ในหลัก ถ้านับจากหน่วยมาก็หน่วยแล้วก็ส่วนสิบ ส่วนร้อย ห้าตัวนี้ก็อยู่ในหลัก ส่วน ร้อย ค่าประจำหลักก็คือหนึ่งส่วน ร้อย แต่ถ้าค่าของเลขห้าก็คือห้าส่วน ร้อยหรือว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ทีนี้ในตอน ประถม เอ่อเราเคยเรียนการกระจายใช่ไหมครับ การกระจายสมมุติว่าโจทย์เดิมเนี่ยก็จะได้ หนึ่ง แสนบวกสองหมื่น บวกห้าพัน บวกเจ็ดร้อยบวกยี่สิบบวกศูนย์ไม่เอาใช่ไหมอ่ะแล้วก็บวก ศูนย์จุดสอง อ่ะแล้วก็บวก ศูนย์จุดศูนย์ห้า ใช่ไหม แต่ทีนี้พอเป็นมอต้น การกระจายก็เป็นแบบเดิมแต่เราจะใช้ ยกกำลังแทนอย่างเช่นหนึ่งนี่อยู่ในหลักแสนอ่าก็เขียนเป็น วงเล็บหนึ่งคูณสิบ ยกกำลังอะไรครับมีศูนย์กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ยกกำลัง ห้าอ่ะ บวกด้วยวงเล็บ สองคูณสิบ ยกกำลังอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ยกกำลัง สี่อ่ะ บวกด้วย ห้าคูณสิบ ยกกำลังอะไรครับ อ่ะ หนึ่งพัน มีศูนย์สามตัวก็หนึ่ง สอง สาม ก็คือสิบคูณกันสามครั้งนั่นเองอ่ะ บวกด้วย เจ็ด คูณสิบยกกำลังอะไรครับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคูณคือสิบคูณกันสองครั้งก็ยกกำลังสอง บวกด้วย สอง คูณสิบ ยกกำลัง หนึ่ง อ่ะ ก็ได้ ได้เท่าไหร่ครับสิบกำลังหนึ่ง ยี่สิบใช่ไหมครับอ่า แล้วก็บวกด้วย ศูนย์ คูณ หนึ่ง อ่ะ ก็จะได้ ศูนย์ บางทีอ่าตรงหลักเนี้ย เขาอาจจะเขียนว่า ศูนย์คูณหนึ่ง ยกกำลัง ศูนย์ อะไรก็ตามที่ยกกำลังศูนย์จะมีค่าเท่ากับหนึ่ง อ่าเท่ากันนะครับ อย่างเช่น อ่า ห้ายกกำลังศูนย์ แบบนี้ก็จะเท่ากับ หนึ่ง A ยกกำลังศูนย์ก็จะเท่ากับ หนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าบวกต่อไป บวกด้วย ส่วนสิบ อ่าก็สองคูณหนึ่งส่วนสิบยกกำลังหนึ่ง แล้วก็หลักสุดท้ายก็คือ ห้าบวกหนึ่งส่วนร้อยก็คือบวกหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสอง อ่า นี่คือเลขฐานสิบแล้วก็ ค่าประจำหลักค่าของตัวเลขการกระจายในบทที่หนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ